ครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยว ตัวนี้นะฮะเรามาดูวิธีการใช้งานในตัวฟังก์ชันที่เป็นการเบิกนะครับ เมนูที่เมนูแล้วกันนะครับ เมนูนะครับ การเบิกนะครับ แล้วก็ ใบสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ บัญชีเจ้าหนี้ นะครับ ก็คือกระบวนการจะเป็นอย่างนี้นะครับ กระบวนการจะไล่มาจากข้างบนก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ กระบวนการจะไล่มาจากข้างบน ก็คือ โฟร์แมนจะทำการเบิก วัตถุดิบนะครับ พอเบิกเสร็จแล้วปั๊บนะ วัตถุดิบก็จะมีรายการมาอยู่หน้านี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อโฟร์แมนดำเนินการเสร็จแล้ว มาดูที่ฝ่ายจัดซื้อนะครับ ฝ่ายจัดซื้อก็จะมาตรวจสอบรายการวัตถุดิบที่ทางโฟร์แมนทำการเบิก นะครับ ว่ามีรายการอะไรบ้างที่เราจะทำการนำไปจัดซื้อ หรือว่าไปเปิดใบสั่งซื้อนั่นแหละนะครับ มันไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเราเจอรายการตัวนี้เราก็แค่เช็คเลือกแล้วก็เปิดนะครับ มันไม่ได้มีอะไร นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้คืออะไรนะครับ ถัดมาตรงนี้ก็คือเป็นการเทียบราคาก่อนซื้อนะครับ กรณีที่เรามีการซื้อสินค้าไปหลายๆรายการแล้วเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราใช้มาหลายเดือนแล้ว เราอยากเช็คดูว่า สินค้ารหัสนี้ชื่อนี้ นะครับ มีราคาที่แตกต่างจากร้านอื่นที่เราไปซื้อหรือไม่ เราจะเลือกซื้อร้านไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถัดมาตัวนี้ก็จะเป็นใบสั่งซื้อนั่นแหละนะครับ ใบสั่งซื้อก็เหมือนกับเราสร้างใบสั่งซื้อขึ้นมาแล้ว หัวบิลใบสั่งซื้อก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือหัวบิลเอกสาร นะครับ มันก็จะเป็นบิลเป็นบิล นะครับ แล้วภายในบิลนั้นก็จะมีรายการวัสดุที่เราสั่งซื้อเข้าไปว่ามีรายการอะไรบ้าง ก็คือเมนูถัดมาอันนี้นะฮะ อันนี้คือรายละเอียดนั่นแหละนะครับ รายละเอียดที่อยู่ในใบสั่งซื้อนะครับ ถัดมานี่ก็จะเป็นการตรวจสอบราคาหลังซื้อว่าที่เราซื้อไปเนี่ยนะครับ มันซื้อเกินราคาที่เราตั้งไว้หรือไม่นะครับ ถ้าอันไหนมันเกินแล้วก็ รอบหน้าเราก็ซื้อหาเจ้าใหม่ที่ราคาที่ถูกลงมา ประมาณนี้นะครับ ทีนี้กระบวนการจัดซื้อก็เสร็จไป พอกระบวนการจัดซื้อเสร็จปุ๊บก็จะมาฝ่ายการเงินนะครับ ฝ่ายการเงินก็จะทำการ เช็คดูใบสั่งซื้อนะครับ ก็คือเมนูนี้นะ เช็คดูว่ามีใบสั่งซื้อตัวไหน ใบไหนนะครับ ที่ทำการสั่งซื้อแล้ว นะครับ ก็มาเปิดเป็นใบแจ้งหนี้ไว้ นะครับ ก่อนที่เราจะเปิดใบแจ้งหนี้ไว้ เราก็ต้องมั่นใจก่อนว่า ฝ่ายจัดซื้อเนี่ยเขาสั่งซื้อสินค้าไปแล้ว และเราต้องมั่นใจว่าสินค้าตัวนั้น ได้ไปส่งที่หน้างานแล้วนะครับ เมื่อไปส่งที่หน้างานเสร็จแล้วปั๊บ เราก็เอาใบตัวนั้นมาใบส่งของนั่นแหละเลขที่ใบส่งของนั้นมาหรือว่า มันอาจจะเป็นใบส่งของทับใบแจ้งหนี้ ประมาณนั้นแล้วก็มันก็จะมีหมายเลขของเขานะครับ แล้วก็หมายเลขของเขานะครับ มาเปิดเป็นใบแจ้งหนี้ ไว้ในระบบเราก็คือมาเมนูนี้นะครับเมนูนี้นะครับ จะมาเมนูนี้ก็ได้ครับถ้ามาเมนูนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะเห็นรายการว่ามีใบสั่งซื้อใบไหนที่เราต้องทำการบันทึกแจ้งหนี้ไว้ในระบบนะครับ สังเกตมันจะมีคอลัมน์เนี้ยให้เราเลือกอยู่ นะครับก็คือเป็นปุ่มกดเลือกนั่นแหละครับว่าเราจะเอาบิลเนี้ยบิลใบสั่งซื้อตัวเนี้ย ไปบันทึกเป็นใบแจ้งหนี้ไว้นะครับก็ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรนะอันนี้ผมอธิบายให้ฟังก่อนนะครับเป็นการเริ่มสตาร์ทก่อนอันนี้คือบิลยังไม่มีนะครับ ทีนี้พอออกใบสั่งซื้อเสร็จแล้วปั๊บนะครับ เราก็จะมาหน้านี้แหละครับมาดูใบสั่งซื้อที่เราออกไปเนี่ยมีกี่ใบ นะครับ แล้วทีนี้เราก็เลื่อน scroll มาด้านขวานะครับมาดูว่า อ๋อคอลัมน์ครบกำหนดชำระเนี่ยมันจะมีวันที่อยู่ว่าวันที่ที่เราต้องชำระเจ้าหนี้เนี่ยวันไหน นะครับ เราก็ check box เลือกมันจะมีคอลัมน์ check box เลือกเห็นไหมตรงนี้ที่ผมกดเนี่ย ก็คือเราจะเลือกเอาว่าบิลเนี้ยเราจะหยิบเอาบิลเนี้ยไปจ่ายให้กับเจ้าหนี้เลยนะ แต่การที่เราต้องจ่ายเนี่ยเราก็ต้องเลือกเจ้าหนี้ก่อนว่าเราจะจ่ายให้กับเจ้าหนี้ชื่ออะไร และทีนี้ภายในเจ้าหนี้ชื่อนั้นมันอาจจะมีหลายบิล5บิล10บิลก็แล้วแต่ภายในเดือนนั้นนะครับ ก็หยิบหยิบหยิบแล้วก็กดสร้างนะครับกดสร้างมันก็จะพาเราไปสร้างใบชำระหนี้ พอสร้างเสร็จปุ๊บมันก็จะมาหน้านี้อันนี้คือบิลหัวบิลใบชำระหนี้ที่เราชำระมานะครับว่ามีกี่ใบ นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทดสอบให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดก่อนนะ ตอนเราเปิดมานะครับมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ ในลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตพับก่อนนะพับตัวนี้ก่อน มันจะพับไว้อย่างนี้นะครับ มันจะพับแบบนี้อยู่ มันจะอยู่เมนูประมาณนี้แหละนะครับ มันจะพับแบบนี้นะครับ ให้เราทำงานเป็นฝ่ายเป็นฝ่ายฝ่ายโฟร์แมนก็ดูของโฟร์แมนไปนะครับแล้วฝ่ายจัดซื้อก็ดูฝ่ายของจัดซื้อไปฝ่ายการเงินก็ดูฝ่ายของการเงินไปนะครับ ก็จะไม่เห็นเมนูของกันและกัน ก็จะใช้ร่วมกันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะฮะอาจจะกดไม่ได้อาจจะเห็นเมนูแต่กดไม่ได้อะไรประมาณนี้ ก็แล้วแต่สิทธิ์ของแต่ละบุคคล เราเริ่มจาก โฟร์แมนทำการเบิกก็มาเมนูหลักตรงนี้แหละครับ แล้วโฟร์แมนก็จะทำการเลือกโครงการพอเลือกโครงการแล้วปุ๊บก็จะมาดูบ้านว่า อ๋อโฟร์แมนจะเบิกให้กับบ้านหลังไหน ก็กด นะครับก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็แค่อธิบายเพิ่มเติม โฟร์แมนก็จะทำการว่าอ๋อวัสดุที่ต้องการเบิกเนี่ย นะครับต้องการวันไหนอย่างเช่นต้องการวันที่10นะครับ คือเราต้องเบิกล่วงหน้าก่อนอย่างเช่นเราต้องการจริงๆเราต้องการของวันที่10จริงๆนะครับ แต่ว่า เราก็เผื่อไว้ก่อนก็ได้แล้วขอวันที่9อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่เรา แต่ว่าเราต้องการจริงๆเลยก็ได้นะครับวันที่10นะครับ แล้วเราก็มาเลือก วัตถุดิบ นะครับวัสดุนั่นแหละนะครับ แล้วก็เช็คเลือกจะเอาเท่าไหร่ นะครับ สมมติว่าไอ้ตัวเขียวๆนี่คือหมายถึงว่าใส่จำนวนนะครับ สมมติว่าผมเบิกเป็น2เลยนะครับ มันก็จะได้รายการมาแบบนี้เราก็กดบันทึกข้อมูล เราก็จะได้ใบเบิกมาแล้วครับตรงนี้ นะครับ เราได้ใบเบิกมาแล้วนะตรงนี้ก็คือโฟร์แมนก็คือมีหน้าที่ประมาณนี้ครับก็แค่เบิกวัตถุดิบ นะครับ พอเบิกเสร็จแล้วไปไหนนะครับก็คือมันก็จะมี รายการที่เราทำการเบิกตะกี้เนี่ยครับ เนี่ยมันก็จะมาอยู่หน้านี้ นะครับมีอยู่6รายการที่ทำการเบิกไปตะกี้นะครับ เลื่อนมาดูฝั่งขวาก็จะเห็นว่า อ๋อนี่อนุมัติแล้วนะครับถ้าอนุมัติแล้วปั๊บเนี่ยก็คือหมายถึงว่า ฝ่ายจัดซื้อเนี่ยเขาสามารถที่จะหยิบเอารายการที่โฟร์แมนทำการเบิกเนี่ยไปสั่งซื้อได้ นะครับอาจจะหยิบที่ใส่สบู่ที่ใส่กระดาษ2ตัวอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อจากอีกร้านหนึ่งนะครับส่วนอีกร้านหนึ่งก็เป็นกระจกกระจกก็ซื้อจากอีกร้านหนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดว่ามีการหยิบเอาไปสั่งซื้อแล้วปั๊บนะครับ คอลัมน์ฝั่งขวาสุดเนี่ยก็จะเป็นเลขอ้างอิงใบ PO คือใบสั่งซื้อนั่นแหละนะครับว่ามันเป็นเลขไหนก็แสดงว่า ถ้าโฟร์แมนเข้ามาดูหน้านี้ก็แสดงว่าอ๋อฝ่ายสั่งซื้อได้ทำการนำเอารายการนี้ไปสั่งซื้อให้เราแล้วนะครับเราก็รอสินค้ามานะครับ อันนี้คือจบไปแล้วนะครับของโฟร์แมน ทีนี้พอมาดูฝ่ายจัดซื้อทีนี้นะครับฝ่ายจัดซื้อก็เขาก็จะมาตรงนี้นะครับ เรามาตรงนี้ ฝ่ายจัดซื้อก็จะมากดปุ่มนี้อันดับแรกเลยว่าเฮ้ยตรวจสอบก่อนว่า โฟร์แมนมีการเบิกรายการอะไรมาบ้าง คือเราก็ต้องดูก่อนคือเวลาเปิดขึ้นมาแรกๆเนี่ย ระบบก็จะ ขึ้นให้ก่อนว่ากรองให้ก่อนว่าจากวันที่1ของเดือนปัจจุบันนะครับ ถึงวันที่30ของเดือนปัจจุบัน นะครับคือเราจะทำงานกันเป็นเดือนเป็นเดือน นะครับว่าเดือนนี้ นะครับมีรายการอันไหนที่โฟร์แมนทำการเบิกมานะครับ ทีนี้ในที่นี้เนี่ยโฟร์แมนทำการเบิกมา6รายการ นะครับ แต่เรายังไม่ได้เอาไปสั่งซื้อเลยแสดงว่าเราต้องเตรียมตัวแล้วว่าอ๋อเราต้องไปซื้อแล้วนะต้องเตรียม ซื้อวัตถุดิบละ นะครับ การที่เราจะซื้อเนี่ยเราก็ ให้เรากรองโครงการมาก่อน คือ ในการทำงานจริงๆในกระบวนการจริงๆนะฮะคือข้อมูลมันจะเยอะกว่านี้นะฮะ ในเมื่อข้อมูลมันเยอะเนี่ยเราก็กรองข้อมูลก่อนว่าเอาละทีละโครงการว่าเราจะทำในเรื่องของโครงการไหน นะครับ อย่างเช่นโครงการควนลัง แต่ถ้าเกิดว่าเลือกโครงการอื่นมันก็ยังไม่มีรายการมาให้เรา ถ้าเกิดว่าโฟร์แมนเขายังไม่มีการเบิก ก็จะเป็นว่างเปล่าแบบนี้นะครับ ทีนี้สมมุติว่าโฟร์แมนทำเรื่องเบิกมาที่โครงการนี้ และทีนี้เราก็มากรองอีกชั้นหนึ่งว่า ภายใต้โครงการนี้โฟร์แมนเขาเบิกให้กับบ้านหลังไหน ถ้าเกิดให้เบิกให้กับบ้านหลังที่2มันก็จะไม่มีนะครับ แล้วก็ดูทีละตัว นะครับ หรือเอามาทั้งหมดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็ดูก่อน นะครับ พอเสร็จแล้วเราดูแล้วก็เราเป็นบ้านหลังไหน บ้านหลัง A1 นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาเช็คตรงนี้เลยนะครับ เช็คเลือกเลยว่า ไอ้ตัวดับกลิ่นเนี่ยเราจะซื้อจากไหน ดักกลิ่นก๊อกน้ำซื้อจากไหน แล้วก็เกี่ยวกับโถส้วมเนี่ยซื้อจากไหน สมมติว่า3ตัวนี้ นะครับ เราก็มากดปุ่มข้างล่างนี้เลยครับ นี่เลย นะครับ เพื่อที่จะสร้างใบสั่งซื้อนะครับ ทีนี้ การที่เราจะซื้อใบสั่งซื้อเนี่ยการที่เราจะเปิดใบสั่งซื้อเนี่ย ให้เราเช็คก่อนนะครับ เราเลื่อนตัวนี้ลงมา เห็นไหมฮะเราดูโฟร์แมนว่า อ๋อวันที่ต้องการวัสดุโฟร์แมนเขาลงไว้วันที่10พฤศจิกายนนะครับ เราก็ มาใส่ตรงนี้แหละครับ ว่าเป็นวันที่10พฤศจิกายนนะฮะ ก็คือที่เราใส่วันที่ตัวนี้นะหมายถึงว่าเราจะบอกผู้จำหน่ายว่าให้ส่งของมาวันที่10พฤศจิกายนนะครับ ก็คือเราต้องการสินค้าประมาณนี้วันที่นี้นะครับ ทีนี้เราก็เลือกผู้จำหน่ายว่าเราจะสั่งสินค้า ที่อยู่ในเนี้ยเนี่ยซื้อจากไหน นะครับผมก็อย่างเช่นเอาร้านแรกนี้กันนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามีใบเสนอราคาจากทางเจ้าหนี้มาเราก็ใส่เลขไปที่ใบเสนอราคาเข้าไป หรือถ้าไม่มีเราก็ไม่ใส่ก็ได้ อันนี้ไม่ได้บล็อกอะไรนะครับ เสร็จแล้วถัดมาเราก็ใส่ผู้อนุมัตินะครับว่าเป็นใคร ถัดมาอีกเราก็เลือกนะครับว่าใบสั่งซื้อเนี้ยเราจะจ่ายเป็นเงินสด หรือเราจะจ่ายเป็นเครดิต นะครับ ถ้าเราจ่ายเป็นเงินสด สังเกตข้างล่างมันจะมีตัวนี้ให้เราเลือก นะครับ มันจะมีตัวนี้ให้เราเลือก เดี๋ยวนะผมมาใส่ตัวนี้ให้ก่อน บัญชีตัวนี้ยังไม่มีนะ ผมมากำหนดบัญชีตัวนี้ก่อน บัญชี แก้ไข สักครู่นะครับ อันนี้จ่าย ก็จ่ายแล้วเนี่ย จ่ายละ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ ขออนุญาตลองเปิดจากฝั่งนี้ดู ตัวนี้มาแล้ว โอเค อันนี้นะครับ ตะกี้ผมตั้งอันตอนนั้นแล้วนะครับ สมมุติว่า เราจะสั่งซื้อนะครับ สั่งซื้อเราก็มาเช็คเลือกตะกี้นี่ผมเลือกตรงนี้นะฮะเอาโทษที ก๊อกน้ำอันนี้ไม่ใช่ก๊อกน้ำโถส้วมตรงนี้3รายการนี้นะครับก็เปิด นะครับ ทีนี้ตัวนี้เราก็ใส่วันที่10นะครับอันนี้เราก็ ร้านแรกนะครับอันนี้ตามทันนะฮะคือก่อนหน้านี้ผมไปตัวนี้มันเลือกแล้วมันยังไม่มานะครับก็เลยไปตั้งตัวนั้นใหม่ นะครับ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเลือกเงินสดเนี่ยตัวนี้จะโชว์ให้เราเลือก นะครับตัวสมุดบัญชีตัวนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกเครดิต ก็จะซ่อนไว้ก็คือหมายถึงว่าถ้าเครดิตเนี่ยมันยังไม่ได้จ่ายเงินตอนนี้นะครับ ก็คือ เราไม่ต้องเลือกว่าเป็นบัญชีอะไรนะครับสมุดบัญชีอะไรในการจ่าย อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเลือกเงินสดเนี่ยเราก็ต้องมาดูแล้วว่าอ๋อ พอจ่ายเงินสดเราจะเอาบัญชีไหนจ่ายสมมติว่ามันมี2บัญชีนะเราก็เลือกเอาว่ามีกี่บัญชี ในที่นี้มีบัญชีเดียวนะครับเราก็เลือกบัญชีเดียว นะครับ แต่ถ้าเป็นเงินเครดิตก็ไม่ต้องเลือกก็คือมันจะไม่โชว์ให้เราเลือกนะครับสมมุติว่าผมจะทำเป็นเครดิตเพราะเครดิตเนี่ยจะมีขั้นตอน ที่มากกว่าที่เป็นจ่ายเงินสดนะครับถ้าจ่ายเงินสดคือเปิดบิลนี้คือจบเลยนะครับ ฝ่ายการเงินก็ไม่ได้ทำอะไรต่อแล้วถ้าจ่ายเงินสดนะครับ แต่อันนี้คือเครดิตก็คือขั้นตอนต่อไปมันก็จะมาถึงฝ่ายการเงิน นะครับ อันนี้คือลงผู้อนุมัติเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูยอดเงินนะครับว่า สมมติว่าเขามีใบเสนอราคามาก็ใส่หมายเลขใบเสนอราคานะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าใบเสนอราคานั้นมียอดมาให้เราเห็น นะครับและจำนวนเนี่ย ต้องตรงกันกับใบเสนอราคาที่เขาให้มานะครับที่ทางเจ้าหนี้ให้มานะครับว่ามีจำนวนเท่าไหร่สินค้าราคาเท่าไหร่ นะครับราคาถูกต้องหรือไม่นะครับแล้วราคานั้นรวมภาษีมาแล้วหรือไม่ที่เราคุยกันกับทางเจ้าหนี้ว่าไอ้สินค้านี่รวมภาษีแล้วใช่ไหม ถ้ารวมภาษีเนี่ยคือเราก็ต้องติ๊กตัวนี้ว่าเป็นสินค้าที่รวมภาษีแล้ว สินค้าที่รวมภาษีแล้วเนี่ยหมายถึงว่ายอดรวมสินค้า ที่อยู่ในรายการเนี่ย มันราคาเท่านี้ใช่ไหมครับ ราคารวมสุทธิมันก็ต้องเท่ากันกับราคาในรายการเพราะว่า คือเป็นราคาที่รวมภาษีแล้ว แต่ถ้าไม่รวมภาษีก็คือเขาจะเอาราคารวมทั้งหมดเนี่ย มาคิดเป็น 7% อีกทีหนึ่ง นะครับมันก็จะเป็นราคานี้เพิ่มขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราเช็คราคาให้ถูกต้องนะครับ โอเคทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเช็คให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็บันทึกใบสั่งซื้อนะครับ นะอันนี้คือได้ใบสั่งซื้อแล้ว พอบันทึกใบสั่งซื้อนะครับ เราสังเกตว่าไอ้ตัวบรรทัดที่เป็นไอ้สีเทาๆนะสีเทาๆตรงเนี้ย หมายถึงว่างานเราเสร็จแล้วนะครับเราจะไปเปิดอีกไม่ได้นะฮะเราจะเช็คไม่ได้เห็นไหมฮะ ก็คืออารมณ์ประมาณว่าคือกระบวนการนี้เสร็จไปแล้วเราหยิบไปซื้อให้ทางโฟร์แมนแล้วเราไม่สามารถที่จะมาหยิบเอาวัตถุดิบตัวนี้ไปซื้ออีกรอบหนึ่ง นะครับถ้าจะซื้ออีกก็ต้องรอโฟร์แมนทำการเบิกมาก่อน คือมันจะมีบรรทัดใหม่ขึ้นมานั่นแหละนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับ เมื่อสั่งซื้อเสร็จแล้วปั๊บเนี่ยฝ่ายจัดซื้อก็มาดูข้างล่างจริงๆก็คือตรงนี้ก็มาดูสินค้านั่นแหละว่าทำการซื้อไปแล้วเนี่ยมันมียอดเท่าไหร่อะไรก็ดูจากตรงนี้นะฮะ แล้วก็เป็นเงินสดหรือเครดิตก็ดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือฝ่ายจัดซื้อคือเสร็จแล้ว ต่อมาถัดมาก็จะเป็นฝ่ายการเงินนะครับ ฝ่ายการเงินก็จะมาดูแล้วว่า ฝ่ายการเงินเนี่ยก็จะมีเมนูแบบนี้นะอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ก็คือมีเมนูบัญชีรายรับนะครับแล้วก็บัญชีรายจ่าย แล้วก็ บัญชีเงินสดรายวัน นะครับเดี๋ยววันคลิปนี้ผมจะเอาไอ้ตรงไอ้บัญชีไอ้รายจ่ายนี่ก่อนนะครับรายรับมันไม่มีอะไรรายรับ อันเดิมมันเป็นอันเดิมนะฮะเมนูอันเดิม รายจ่ายที่เพิ่มมานี่นะฮะสังเกตว่าเมนูรายจ่ายเนี่ยมันก็จะมีมา1 2 3นะครับ จ่ายงาน service อันนี้คือมีมานานแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรคือก่อนหน้านั้นมันมีอยู่แล้ว ทีนี้ที่เกี่ยวกับการซื้อวัตถุดิบเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับ2เมนูนี้หลักๆนะครับ ฝ่ายการเงินก็จะมากดเกี่ยวกับบัญชีจ่ายรายจ่ายและรายจ่ายเนี่ยก็ลงมาอีกภายใต้บัญชีรายจ่ายเนี่ยก็จะมีบัญชีเจ้าหนี้ กดลงมาอีกนะครับ ก็จะมากดที่ไอ้ตรงนี้นะฮะใบสั่งซื้อเครดิต นะครับ ฝ่ายการเงินก็จะมากดดูตัวนี้ก็จะมาเช็คดูว่า ใบสั่งซื้อที่ทาง ฝ่ายจัดซื้อทำการซื้อไปแล้วนั้นนะ มีการซื้อไปแล้วหรือยังนะครับ ถ้าซื้อไปแล้วมันจะมีบิลมาให้เราเห็นแบบนี้ นะครับเราก็ต้องดูกองดูวันที่ จากวันที่ถึงวันที่นะครับ ระบบจะใส่ไว้ให้แล้วนะครับเป็นจากวันที่1ของเดือนล่าสุดนะครับถึงวันสิ้นสุดของเดือนล่าสุดนะครับ เราก็กองถ้ามันเยอะเราก็กองดูที่ละโครงการ นะครับ แล้วเราดูบรรทัดนะครับถ้าบรรทัดไหนนะครับที่มีคำว่ามีปุ่มตัวเนี้ยให้เราเห็นผมเอาเมาส์ชี้นะเห็นไหมฮะ หมายถึงว่าเราต้องบันทึกแจ้งหนี้ไว้เลย คือเราต้องเอายอดนี้บันทึกเป็นหนี้ไว้เลย นะครับแต่ก่อนที่เราจะบันทึกไอ้นี่เนี่ย เราต้องดูก่อนว่าสินค้าที่ส่งไปหาโฟร์แมนเนี่ยส่งไปถึงหรือยังและเป็นใบส่งของเลขอะไร ใบส่งของถ้าไปแจ้งหนี้เป็นเลขอะไรแล้วก็ต้องเอาหมายเลขตัวนั้นมาบันทึกไว้ด้วยนะฮะ นะครับสมมติว่าเราจะบันทึก นะครับก็กดเลือกตรงนี้ นะครับ พอเลือกปั๊บมันก็จะเปิดหน้านี้มาให้เราเลยนะครับ มันก็จะใส่ตรงนี้ให้เราเรียบร้อยเลย นะครับแล้วก็เจ้าหนี้ก็จะ ชื่อโครงการมันก็จะมีมาตัวนี้แล้วก็ผู้จำหน่ายก็จะมีตามนี้เลยก็คือข้อมูลพวกนี้มันจะมาจากใบสั่งซื้อนั่นแหละ นะครับ ทีนี้ ฝ่ายการเงินเนี่ยที่เปิดหน้านี้บันทึกแจ้งเนี่ยแล้วต้องทำอะไรอะไรประมาณนี้นะฮะ มีหน้าที่ที่จะต้องใส่ตรงนี้นี่ฮะเลขที่อ้างอิงใบสั่งซื้อตรงนี้แจ้งหนี้ตัวเนี้ยอาจจะเป็นเลขแจ้งหนี้หรือว่าเลขที่ใบส่งของก็ได้ก็ใส่หมายเลขตรงไป เพื่อเป็นการยืนยันว่าบิลที่เรากำลังจะสร้างเนี่ยมันมาผูกกับเลขที่เอกสารของเจ้าหนี้เลขนี้นะอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับแล้วก็ต้องไม่ซ้ำกันนะครับ ทีนี้ถัดมาอีกก็จะเป็นวันที่ที่ต้องจ่าย นะครับ ก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเวลาเราบันทึกหนี้ไว้เนี่ย เราต้องลงวันที่ไว้ว่าเราต้องจ่ายเจ้าหนี้วันไหนในบิลนี้นะครับ เช่นตัวนี้มันจะคำนวณให้เราแล้ว8 ธันวา8 ธันวาเนี่ยก็คือมันเริ่มจากเนี่ยวันที่8พฤศจิกาคือเริ่มจากใบสั่งซื้อเนี่ยวันที่8บวกอีก30วันนะครับเป็นที่8 ธันวา มันบวกมาได้ยังไงมันบวกมาได้จากหน้านี้ครับ มันบวกมาหน้าจากหน้าเจ้าหนี้คนนี้ เนี่ยตรงนี้ที่เราตั้งค่าไว้เนี่ยมันก็เลยบวกให้เรา ร้านอะไรเอ่ยตะกี้เนี่ย ขออนุญาตนะ ร้านท่าช้าง อันนี้ใช่ไหมครับเราก็กดเข้ามาดู เนี่ยมันเกิดจากตัวนี้ที่เราตั้งค่าไว้30วัน มันก็จะบวกจากวันที่สั่งซื้อไปอีก30วัน เราถึงจะได้ชำระ เงินเจ้าหนี้ในบิลนั้นนะครับมันมาจากตรงนี้นะครับให้เรามาตั้งค่าไว้เลยนะครับ เช็คไว้เลยว่าร้านไหนที่เราจะวางเครดิตเท่าไหร่เครดิตกี่วันแล้วก็ จำนวนเครดิตนะครับมันก็จะมีนะครับ วันเครดิตแล้วก็วงเงินเครดิตเท่าไหร่เราก็ใส่ไว้นะครับ โอเค ทีนี้ เราจะสร้างนะครับสร้างจากนี้ เช็คตัวนี้เสร็จแล้วปั๊บ เราก็มาใส่เลขตัวนี้เลยนะฮะ เสร็จแล้วก็วันที่มันก็คำนวณให้เราเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็มาเช็คราคา นะครับ ราคาก็ คือถ้ามันมีคือใบแจ้งหนี้ใบส่งของถ้าใบแจ้งหนี้มันจะมียอดมาให้เราอยู่แล้วนะครับ เราก็มาเช็คว่าราคาจำนวนราคามันเท่ากันไหม ส่วนใหญ่มันจะเป็นราคาที่รวมภาษีมาแล้วนะ ตัวนี้นะ ครับเสร็จแล้วก็บันทึกแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไร นะครับอันนี้คือบันทึกใบแจ้งหนี้ นะครับพอบันทึกเสร็จแล้วปั๊บนะ บิลใบแจ้งหนี้มันก็จะมาอยู่หน้านี้อยู่เมนูนี้นะครับอยู่เมนูนี้ เนี่ยมันก็จะมีบิลตรงนี้สีแดงๆเนี่ยฮะ มันก็จะบอกว่ายังไม่ชำระคือเราบันทึกไว้ก่อนแต่เรายังไม่ได้ชำระ นะครับแต่เราจะไปจ่ายอีกเมนูหนึ่ง นะครับ ทีนี้ นะครับสมมติว่าเรายังไม่ได้จ่าย เราก็ปล่อยเวลาผ่านไปแล้วกระบวนการข้างบนฝ่ายจัดซื้อทำการซื้ออีกสมมติว่าฝ่ายจัดซื้อทำการซื้อ ฝ่ายจัดซื้อทำการซื้องานผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะฮะซื้อตัวนี้เพิ่ม แล้วก็ เอาตัวนี้เพิ่มเอาตัวนี้เพิ่มแล้วกันเพิ่มนะ เลือกโครงการก่อนเห็นไหมฮะไม่ใช่เราเลือกโครงการก่อน คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะ คืออยากให้ดูนะครับ <laughs> ไม่งั้นมันจะทำงานผิดพลาดนะฮะซื้อจากร้านเดิมนะฮะซื้อจากร้านเดิม แล้วก็การชำระเป็นเครดิตเหมือนเดิมนะครับ เงินสดผมจะไม่ทดสอบนะเพราะว่า เงินสดมันทำแค่บิลนี้แล้วจบเลยแต่เครดิตเนี่ยทำจากบิลนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยบิลมันก็จะไปโชว์อยู่ที่ฝั่งการเงินอีกนะครับ ทีนี้ก็บันทึกนะครับ วันที่อย่าลืมนะครับวันที่เนี่ย วันที่อย่างเช่นไม่ได้ต้องการวันที่10ต้องการวันที่11นี่ครับ ทีนี้ ฝ่ายจัดซื้อทำการสั่งซื้อแล้วทีนี้ฝ่ายบันทึกแจ้งหนี้น่ะฝ่ายการเงินขอทีนะ ฝ่ายการเงินก็จะมาตรวจสอบตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะครับกดค้นหาครั้งหนึ่ง ก็จะมีแถวตัวนี้เพิ่มขึ้นมา สังเกตเห็นได้ว่าแถวที่มันเป็นสีเทาๆนี่หมายถึงว่างานเราเสร็จแล้วนะ เราไม่ต้องไปแตะไปยุ่งอะไรมันก็คือ งานมันผ่านมาแล้วแล้วก็ผ่านกระบวนการนี้ไปแล้วนะครับเราให้เรามาเช็คแถวที่มันมีปุ่มให้เลือกเนี่ย นะครับเราก็กดปุ่มเลือกกดสร้างแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ใส่เลขที่แจ้งหนี้ นะครับแล้วก็วันที่นะครับแล้วก็กดบันทึก ก็จะได้ใบแจ้งหนี้ตัวนี้มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับฝ่ายการเงินเนี่ย นะครับเดี๋ยวนะผมอนุญาตปิดก่อนเดี๋ยวจะงงกัน ฝ่ายการเงินเนี่ย ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับมาดูบันทึกใบแจ้งหนี้ตรงเนี้ยมาเช็คดูว่า จากวันที่1พฤศจิกาถึง30พฤศจิกาเนี่ย มันมีบิลไหนที่ คือมันถึงรอบที่ต้องชำระเจ้าหนี้ นะครับก็ดูวันที่นะครับอย่างเช่นวันนี้วันที่8ธันวา อันนี้วันที่8พฤศจิกาอยู่ นะครับก็คือเดือนหน้านะครับเดือนหน้าเราถึงจะทำการจ่าย สมมุติว่าเราจะจ่ายเราจะจ่ายก่อน ถ้าเราจะจ่ายก่อนเราก็มาเช็คตรงนี้ได้เลยนะครับก็คือเราเลือกโครงการก่อนก็ได้โครงการนี้ แล้วก็เจ้าหนี้อะไรนะครับเจ้าหนี้นี่เราพิมพ์อย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างเช่นเราดูตรงนี้ใช่ไหมครับเราเห็นชื่อร้านร้านท่าช้างใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์เข้าไปว่าร้านท่าช้างร้านตรงนี้ มันก็จะมีท่าช้างตัวนี้ขึ้นมาเราก็กด มันก็จะกรองมาเฉพาะบิลที่เป็นร้านท่าช้าง แต่ถ้าเป็นร้านอื่นมันก็จะซ่อนไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะจัดการเฉพาะร้านท่าช้างแล้วเราเลื่อน scroll มาฝั่งขวา หมายถึงว่าเราจะจ่ายเนี่ยเราจะจ่าย2บิลนี้นะเราจะมัดรวมกันใน2บิลนะและรวมเป็นใบจ่ายใบเดียว นะครับแล้วก็มาเช็คเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มข้างล่างก็จะมีนะครับก็คือกด สร้างใบชำระ พอกดสร้างใบชำระปุ๊บ ขณะจังหวะนี้เราก็ต้องทำการโอนนะครับ เนี่ยก็จะมีเลขบัญชีมีอะไรตรงนี้ นะครับ พอโอนเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เลขที่สลิปมา ก็ใส่เลขที่สลิปเข้าไปตรงนี้นะครับยอดโอนยอดอะไรคือยอดนี้นะครับ พอโอนเสร็จแล้วปั๊บใส่เลขที่ปั๊บเราก็มาเลือก บัญชีที่เราทำการจ่ายเป็นบัญชีอะไรนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดจ่ายบันทึกใบจ่ายตรงนี้เลยนะครับ อันนี้คือเป็นใบชำระหนี้นะครับใบชำระหนี้ เสร็จแล้วนะครับพอเราชำระหนี้เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยเรากด reset ตรงนี้ครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้มัน reset ให้อัตโนมัติก็เนี่ยฮะพอเหมือนอารมณ์ประมาณถ้าเกิดว่าเรามาเปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นบอกว่าชำระแล้ว ถ้าชำระแล้วก็คือเราก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับตรงนี้แล้วนะครับคือรายการนี้ถูกชำระแล้วนะครับ แล้ว2บิลเนี้ยถูกมัดรวมกันมาอยู่ตรงเนี้ยใบเนี้ย ใบชำระหนี้ตัวเนี้ยมัดรวมกันมาอยู่ตรงนี้ ก็คือ ใบชำระหนี้1ใบ อาจจะมีใบแจ้งหนี้มากกว่า1ใบอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเวลาเราสั่งของอาจจะสั่งหลายใบหลายใบ เดือนหนึ่งอาจจะ10ใบ20ใบต่อ1เจ้าหนี้อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วเราก็มามัดรวมกันแล้วจ่ายครั้งเดียวในตอนที่ครบกำหนดชำระ นะครับ แต่ตอนที่เราบันทึกหนี้ไว้เนี่ยเราต้องบันทึกทุกบิลนะ บันทึกไอ้แจ้งหนี้ทุกๆบิลที่มีการสั่งซื้อ นะครับ1ใบสั่งซื้อก็1ใบแจ้งหนี้นะครับ จะทำเป็นแบบใบวางบิลไม่ได้นะครับ เพราะว่าของเรามันระบบมันซับซ้อนในเรื่องของ โครงการแล้วก็บ้านนะครับ มันไม่เหมือนที่เป็นซื้อขายธรรมดาทั่วไป นะครับ ก็มันทำยากหน่อยตรงจุดนั้น ถ้าเกิดว่าทำเป็นรูปแบบใบวางบิล นะครับ โอเค ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ กระบวนการที่เพิ่มขึ้นมาเมนูที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงเมนูตรงนี้ คือไม่งงนะฮะคือมันง่ายๆนะตรงนี้ก็แค่เวลาเราเปิดเข้ามาอ๋อนี่ฝ่ายการเงินนะแล้วฝ่ายการเงินเนี่ย มีหน้าที่ที่ต้องทำเกี่ยวกับระบบบัญชีรายรับและบัญชีรายจ่าย แล้วก็บัญชีเงินสดรายวัน นะครับแต่ที่ต้องทำบ่อยๆนะคือตรงนี้บัญชีรายจ่าย นะครับบัญชีรายจ่ายเนี่ยก็จะมีบัญชีรายจ่ายที่เป็นจ่ายแบบเครดิตเนี่ยก็คือบัญชีเจ้าหนี้นั่นแหละเจ้าหนี้เครดิตนั่นแหละตรงนี้นะครับ ก็คือชื่ออาจจะไม่ได้นั่นก็คือถ้าเราใช้ประจำทุกวันก็จะ ไม่ยากครับก็จะคุ้นเคยแล้วก็เมนูก็ จะจำได้ครับมันไม่ยาก ครับส่วนงาน service ก็จะเป็นส่วนของออกงานเคลมค่าใช้จ่ายงานเคลมมันต้องมีใบเคลมมาก่อนแล้วถึงจะทำการเบิกจ่าย สร้างใบจ่ายตรงนี้ได้อันนี้ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ